การเรียนพร้อมทำงานมีแนวทางอย่างไร สิ่งที่พี่ปูจะคุยในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นแนวทางที่พี่ปูเรียนด้วยตัวเองนะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่เหมือนพี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่มหาวิทยาลัย หรือมหาวิทยาลัยเดียวกันก็อาจจะเรียนไม่เหมือนกันก็ได้ อย่างที่พี่เรียนอยู่ ของพี่นะคะ หลายๆคนที่ติดตามก็จะเห็นเลยว่าพี่ทำหลายอย่าง หนึ่ง ที่ทราบอยู่แล้วก็คือเป็นตำรวจนะคะ สอง เอาที่พี่ทำจริงๆนะตอนนี้เลยนะ สอง มีขับรถด้วย ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น เอ่อ จะบอกว่าเป็น Grab หรือเปล่า เคยขับแต่ช่วงนี้ไม่ได้ขับ Grab แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ขับ ขับรถรับคนเป็นรับประจำ เป็นเจ้าประจำแต่ไม่ทุกวัน ก็แล้วแต่ว่าถ้าเขาโทรเรียกเมื่อไหร่ก็คือจะไปรับ อันนี้ขับรถนะคะ ตอนเช้ากับตอนเย็นแล้วแต่วัน แล้วก็มีการทำเพจ ทำ YouTube ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยวันอาทิตย์พี่ก็จะมีไปร้องเพลงด้วย แล้วพี่ปูแบ่งเวลายังไง ทำงานด้วย แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกอีกนะคะ ที่พี่เรียนนะ พี่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หรือมสธนะคะ การเรียนของพี่ของมสธเนี่ย มันจะมีแผนการเรียนนะ สามแบบ มีกหนึ่ง กสอง กสาม กหนึ่งเนี่ย เขาจะส่งหนังสือมาให้เรา แล้วเราก็ศึกษาอ่านเอาเอง ดูเอาเองนะคะ แล้วก็ไปสอบทีเดียวเลย กสอง จะมีการสอบสองครั้ง ก็คือมีสอบกลางภาคและปลายภาค เขาจะแบ่งเนื้อหาเป็นอย่างละครึ่ง แล้วก็สอบ กสาม จะมีการทำกิจกรรมกับ กับอาจารย์ด้วยนะคะ มันจะมีคะแนนเสริมขึ้นมา แล้วก็เข้าเรียนบ้าง แต่ก็ไม่กี่ครั้ง ตอนแรกเลยที่พี่ปูลงเรียนในครั้งแรกนะ พี่ลงเมื่อปีหกสามนะคะ พี่ลงกสามไป แต่ปรากฏว่ามันไม่มีคนเรียนไม่ครบหรืออะไรนี่แหละ พี่ก็เลยไม่ได้เรียนแล้วเขาปรับแผนมาให้เป็นกหนึ่ง พอหลังจากนั้นพี่ก็เลยเลือกเป็นกหนึ่งทั้งหมดก็คืออ่านเอา แล้วก็ไปสอบ ตอนเนี้ยยังไม่ตกเลยนะคะ ก็เหลืออีกประมาณปีหนึ่งจะจบแล้ว แต่เทอมเนี้ยไม่แน่ใจ <laughs> เทอมนี้แบบงานมันหนักมาก พองานมันหนัก อ่านหนังสืออ่ะมัน เดี๋ยวจะยกตัวอย่าง หนังสืออยู่ที่บ้าน อันนี้เป็นหนังสือพี่ปูยกตัวอย่างให้ดู หนังสือมสธความหนาก็จะประมาณเนี้ย แล้วจะมีประมาณสองเล่ม บางวิชา สามเล่มอะค่ะ ที่เราต้องอ่านอะ เป็นหลักหลายร้อยหน้านะ แบบยอมรับตรงๆเลย นี่สำหรับพี่นะที่พี่เรียนมา เผื่อใครที่ลงเรียนมสธหรือสนใจอยากจะลงเรียนด้วย ก็คือวิชาแรกนะคะ พี่ลงนิติศาสตร์ นิติศาสตร์ก็คือจะเกี่ยวกับกฎหมาย แล้วเราสามารถนำไปต่อยอดได้เยอะ ถ้าใครอยากเป็นตำรวจแล้วยังไม่ได้เป็น หรือตอนนี้เป็นตำรวจแล้วนะคะ สาขาที่ต่อยอดได้เยอะที่สุด ที่เขารับมากที่สุด ถ้าอยากจะเป็นนายร้อยก็คือนิติศาสตร์ น้องชอบถามมาแบบสาขารัฐศาสตร์ได้ไหมคะ เอ่อ เกี่ยวกับภาษาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือที่รับเยอะที่สุดคือนิติศาสตร์นะคะ ถ้าน้องจะลงเรียนแล้วอยากเป็นตำรวจจริงๆ ลงนิติศาสตร์ไปเลย มันจะเปิดรับเยอะ ต่อให้เรายังไม่ติดใน ในสิบ เราก็มีโอกาสสอบในร้อยได้ รับเป็นหลักร้อยเลยนะ หลายร้อย เหมือนล่าสุดที่กำลังจะรับก็มี เก้าร้อย แต่เขาจะเปิดเป็นภายในก่อนนะ ภายในก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เหมือนน้องเป็นนายสิบมาแล้ว เหมือนพี่ปูอย่างเงี้ย จะรอสอบภายในก็ได้ เวลาอายุเกินไปแล้วนะ ถ้าเราอายุเกิน สามสิบห้า เนี่ย เราก็จะสอบภายในได้นะคะ ภายในเขาไม่ได้กำหนดว่าอายุ สี่สิบ แล้วสอบไม่ได้ แต่เขาจะกำหนดเป็นอายุราชการแทนนะคะ ก็คืออายุราชการ แล้วแต่อย่างเนาะ เหมือนอำนวยการอย่างเงี้ย อายุราชการ สอง ปีถึงจะสอบได้ แต่ล่าสุดเนี่ย อันเนี้ยเป็นพนักงานสอบสวนที่เห็นเนาะ เขาไม่เขียนเลยว่าอายุราชการเท่าไหร่ แค่บอกว่าเป็นตำรวจก็คือสอบได้เลย ติดยศก็สอบได้แล้ว สำหรับใครที่สอบได้รอบนี้ เหมือนอำนวยการ เหมือนพิสูจน์หลักฐานที่ได้รอบนี้ แล้วมีวุฒินิติศาสตร์นะ ถ้าเปิดรับสมัครภายในของพนักงานสอบสวนน้องก็จะสอบได้เลย ทำไมที่พี่ปูพูดถึงพนักงานสอบสวนก็คือเรื่องเงินเดือนนะ เงินประจำตำแหน่งมันค่อนข้างสูงกว่าอย่างอื่น แต่งานมันหนักนะ หนักมากที่ฟังจากพี่ๆหลายๆคน หรือวันก่อนที่พี่ไปโรงพักก็จะเห็นแบบความวุ่นวาย หลายๆอย่าง น่าจะปวดหัวพอใช้ได้เลย ถ้าใครที่เป็นพนักงานสอบสวนนะคะ นอกจากต้องมาทำเอกสารแล้วก็ต้องมานั่งไกล่เกลี่ย ตอนนี้ยังคิดอยู่เลยว่าตกลงฉันจบแล้วฉันจะสอบพนักงานสอบสวนจริงหรือเปล่า <chuckles> แต่ข้อดีเมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมเงินประจำตำแหน่ง พนักงานสอบสวนจะมีเงินประจำตำแหน่งให้ หมื่นสอง มากกว่าเงินเดือนพี่ที่เป็นตำรวจมาสามปีอีก <chuckles> แค่เงินประจำตำแหน่งอย่างเดียว เอ่อ เงินเดือนก็ หมื่นห้า กว่าๆนะคะ แล้วก็รวมเงินประจำตำแหน่งนี้ก็ สองหมื่น กว่าจะ สามหมื่น ไปแล้วนะ แล้วก็มันก็อาจจะมีเงินอย่างอื่นอีกค่าเคสค่าอะไรนะคะ แต่ต้องยอมรับเรื่องการปวดหัวให้ได้นะ พี่เห็นแล้วปวดหัวจริงๆ เนี่ยยังคิดอยู่เลยว่าจบแล้ว เอ๊ะ ฉันจะ จะสอบจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องรอ รอคิดดูก่อน เดี๋ยวกลับมาเรื่อง เรื่องเรียนกันต่อ ของพี่ ก็คือตัวเนี้ยที่พี่เลือกกหนึ่งใช่ไหมของมสธก็คือพี่ก็อ่านเองเลย ด้วยความที่เห็นไหมพี่ปูไม่ว่าง พี่ปูไม่มีเวลาแบบ ใครที่บอกว่าคนไม่มีเวลาไม่มีอยู่จริง พี่ขอเถียงแบบเถียงเลย เพราะพี่ไม่มีเวลาจริงๆ ไม่มีเลยแบบ ใครอยากจะคุยกับพี่ หรือพี่อยากจะไปเที่ยว หรืออยากจะคุยกับใคร พี่ต้องฟิกเวลาตัวเองไว้ เพราะว่าเวลามันเต็มแบบเต็มหมดเลยอะ เหมือนรันมาเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนาะ ตอนเช้าตื่นมา เช้าอาบน้ำแต่งตัว ไปขับรถรับคนนะ รับผู้โดยสารที่เป็นลูกค้าประจำ เสร็จส่งเขาเสร็จก็กลับมารับลูกไปส่งโรงเรียน พอไปส่งโรงเรียนก็ประมาณแปดโมงแล้วอะ พี่ปูก็ต้องรีบกลับมาเข้าที่ทำงาน ทำงานได้ไม่เท่าไหร่ เที่ยง เที่ยงก็ได้พักนิดนึง อาจจะไปงีบนอนนิดเดียวนะ ตอนไอ้ตอนพัก เพราะว่าบ้านพักพี่อยู่ใกล้กับที่ทำงานนะ อาจจะนอนสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย บางวันมันไม่ไหว แล้วก็กลับมาทำงานต่อตอนบ่าย ถ้าหากวันไหนลูกค้าทักมาบอกว่า เออ ตอนเย็นว่างไหมคะ อย่างเงี้ย พี่ปูก็ต้องไปรับ ไปรับเขาตอนเย็นใช่ไหม กลับมา มันจะมีช่วงเนี่ยว่างนิดๆหน่อยๆ พี่ปูก็ต้องทำข้อสอบให้น้องๆที่น้องเห็นที่พี่ปูลงทุกวัน เพราะว่าเพจหรือ YouTube ตัวนี้นะคะ ที่ช่วงนี้พี่ปูไม่ค่อยได้ตัดคลิปหรืออะไรเวลามันไม่มีจริงๆ พี่อยากจะลงคลิปให้ทุกวันแหละ แต่เนี่ยกว่าจะเราจะบิวอารมณ์ เพราะการ การคุยการอะไรมันต้องมีการเตรียมข้อมูลนะว่าวันนี้เราจะคุยอะไรเราจะทำอะไร ไหนจะตัดต่ออีก ไหนจะ จะพูดจะเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อัพคลิปลงไปโหลด แล้วก็ต้องใส่แคปชั่นใส่อะไรหลายๆอย่าง พี่ปูทำเองคนเดียว ในเพจก็เหมือนกัน แต่ช่วงนี้อาจจะมีลงเรื่อยๆนะ ในเพจอาจจะเป็นรูปภาพ ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยหลายๆคนที่ส่งรูปมาให้พี่นะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ เหมือนใครที่อยู่ตรงนี้นะ ต่อให้ยังไม่ได้เป็นตำรวจนะคะ อาจจะส่งเรื่องราวของน้องมาได้นะ เผื่อว่ามันจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน หรือใครที่สอบติดไปแล้วนะ ว่าเส้นทางของเรามาแบบไหนยังไง ส่งรูปภาพมานะคะ แล้วก็อธิบาย เดี๋ยวพี่ปูก็จะแชร์ แล้วก็โพสต์ให้น้องๆนะ เพราะตอนนี้ไม่ ไม่ค่อยกล้าเอารูปที่เขาไม่อนุญาตอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีเรื่อง เอ่อ ที่เป็นหน้าคนน่ะ ที่เขาไม่อนุญาต เดี๋ยวอาจจะโดนฟ้องได้นะคะ ก็เลยแบบ เออ ต้องดูว่าน้องอนุญาตน้องแบบพี่ปูครับ ผมอยากให้เป็นแรงบันดาลใจกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือน้องเขาจะส่งมาให้ หรือไม่ก็พี่ไปขอรู้จักกันแล้วแบบพี่ขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ให้เพื่อนๆก็แบบต้องให้เขาอนุญาตก่อนถึงจะกล้าเอามาลงหน้าเพจนะคะ เพราะอันตรายนะเดี๋ยวนี้ กฎหมายมันจะมีห้ามอะไรหลายๆอย่างทั้งลิขสิทธิ์ทั้งอะไรอย่างนี้นะคะ มาเรื่องเรียนกันต่อ มีใครสนใจไหมเรื่องเรียน นอกจากที่พี่ปูเรียนนะ สุโขทัยก็มีที่อื่นนะคะ ที่เห็นเพื่อนๆเรียนกันนะ เพื่อนพี่เนี่ยจบไปแล้ว เขาเข้ามาก่อนพี่นะ ตอนนี้อายุราชการเขาน่าจะห้าปี เขาเพิ่งเรียนจบเนี่ย เมื่อต้นปีเนี่ย เขาเรียนที่ราชภัฏนะคะ เป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์ เห็นเขาเรียนค่อนข้างหนักนะ แบบโอ้หนักเลยแหละ แล้วก็เรียนแบบปกติเลย เหมือนที่รามอย่างเงี้ย ที่รามก็จะมี มีพี่เรียนเป็นภาคพิเศษอะค่ะ ก็คือจะเรียนเป็นวันๆไป แล้วก็เป็นวิชาอย่างเงี้ย เหมือนสัปดาห์นี้เรียนวิชานี้ก็เรียนวิชานี้อย่างเดียว มันก็ค่อนข้างดีกว่านะ เพราะเวลาสอบพร้อมกันหลายวิชา พี่จะบอกให้เลยว่ามันปวดหัวมาก เหมือนเสาร์ที่แล้วอะ พี่สอบสองชุดของมสธจะเรียกเป็นชุดวิชานะคะ หนึ่งชุดจะมีหกหน่วยกิต ซึ่งถ้าที่พี่เห็นที่รามอย่างเงี้ย หนึ่งวิชา อันนั้นเขาเรียกวิชา หนึ่งวิชาจะเป็นสองหน่วยกิต แต่ของพี่อ่ะ หนึ่งชุด หกหน่วยกิต หนังสือบอกแล้วว่าความหนาแบบเนี้ย เอ่อ สองเล่ม อย่างน้อยนะ อย่างน้อยที่เขาส่งมาให้เราอ่าน แล้วพี่ก็อาศัยดูใน YouTube เวลามันจะมีเขาเรียกว่าสอนเสริมอะไรอย่างงี้นะ อาจารย์เขาก็จะสอน แล้วก็พี่ก็อ่านดูใน YouTube กับอ่านหนังสือควบคู่ไป แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกลุ่มเป็น ไลน์ Open Chat รุ่นพี่ๆนะคะ คนที่เรียนไปแล้วหรือจบไปแล้ว หรือคนที่กำลังเรียนอยู่ เขาจะมาส่งโจทย์บ้างอะไรบ้าง แล้วก็ให้เราก็ลองหัดทำ หรือเขาก็ส่งแนวว่าช่วงนี้เขาจะเน้นมาตราไหนยังไงนะคะ ก็เลยทำให้เรามีแนวทางเนาะ นี่นะคะ หนังสือของพี่ปูทำเอง มีทั้งหนังสือและ อีบุ๊กนะคะ ถ้าใครสนใจทักได้ ถ้าทักวันนี้ก็เดี๋ยวไปส่งให้ได้เลย ส่วนใครที่อยากได้เป็น อีบุ๊กก็ได้มีเหมือนกัน อีบุ๊กเนี่ย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งทางอีเมล ส่วนตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ส่งทางแฟลช รวมส่งแล้วไม่มีบวกเพิ่มอะไรแล้วนะคะ